สวัสดีครับจากร้านตูนเซอร์วิสนะครับวันนี้นะครับมีเครื่องเจียนอกเจียในบนแท่นกลึงนะครับตัวนี้นะครับเข้ามาใหม่ นะครับส่งก่อนปีใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์ นะครับไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์ก็ สามารถเจียนอกได้เจียในได้นะครับเจียนอกก็คือหินเจียตัวนี้นะครับ ส่วนเจียในนะครับก็จะมีชุดเจียในตัวนี้นะครับให้พร้อมสายพานนะครับ ตัวอุปกรณ์ที่ไปกับเครื่องนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีสายพานนะครับแล้วก็มีชุดเจียรูในนะครับมีตัวกรีดหินนะครับ ตัวกรีดหินเพชรแล้วก็ประแจสี่ตัวนะครับแล้วก็ประแจ แอล หนึ่งชุดนะครับตัวนี้เป็นไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูมอเตอร์กันนะครับ นี่เลยครับมอเตอร์ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นะครับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า แรงแล้วนะครับ upsize จากหนึ่งแรงนะครับมาเป็น หนึ่งจุดห้า แรงเรียบร้อย นะครับราคาเดิมนะครับเราใช้ราคาเดิมไม่ปรับราคา ตัวนี้พร้อมส่งแล้วนะครับตรวจเช็คอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับตรวจเช็คเครื่องเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่ง นะครับสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับโอเค ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ทักสอบถามเข้ามาได้ นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ